ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกุมภ์และลัคนากุมภ์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคม ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลย เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ มันสามารถสลับกันได้ ขอประชาสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้นะคะ ถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ การดูดวงส่วนตัวมีโปรโมชั่น Mid Year Sales นะคะ ก็จะมีราคาพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็จะสิ้นสุดในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจรายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปนี้นะ มาดูกันนะคะว่า คุณกุมภ์นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นไงบ้างนะคะสำหรับคนโสดจะบอกเลยว่ามีเสน่ห์มากๆในช่วงนี้นะคะ ทำให้คนเก่าๆก็อยากจะกลับเข้ามา คนใหม่ก็อยากที่จะเข้ามาหาคุณเช่นเดียวกัน ทีนี้ประเด็นในเดือนนี้ก็คือคนเก่าที่กลับเข้ามาเนี่ยเป็นคนเก่าที่เคยมีอิทธิพลกับจิตใจของคุณ ก็คือเป็นคนที่อาจจะเวียนว่ายอยู่ในชีวิตคุณหลายครั้งนะคะ คุณอาจจะกลับไปหาคนคนนี้หลายครั้งแล้ว ไปไปกลับกลับกันหลายครั้งแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ work หรือว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ดีขึ้นเลยสักที คนใหม่ที่เข้ามาในเดือนนี้ก็ดูเป็นคนใหม่ที่ค่อนข้างที่จะตรงใจหรือมีอะไรหลายอย่างตรงกันศีลเสมอกัน นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยแรกๆอาจจะมีความรู้สึกลังเลไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยว่าจะเปิดใจให้คนใหม่ดีไหมแต่คนใหม่เขาก็ดีซะขนาดนี้ ก็เลยทำให้คุณเลยเปิดใจให้คนใหม่ไปด้วย คุยไปคุยมาซิดบอกเลยนะท้ายที่สุดแล้วคุณกุมภ์จะเลือกคนที่ศีลเสมอกันหรือความรู้สึกตรงกันมากที่สุด เพราะฉะนั้นใน episode เนี้ยมันจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณไปทำให้เขาเสียใจ คนที่ไม่ถูกเลือกอ่ะจะมีโอกาสเสียใจเพราะคุณนะคะ ไปดูกันนะคะว่า คุณกุมภ์รู้สึกยังไงคะกับคนใหม่ ที่เข้ามาหาคุณ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นโอกาสพิเศษ เป็นคนสำคัญ เป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณกับคนนี้มีอะไรหลายอย่างที่ตรงกันมากๆ คุณกุมรู้สึกยังไงกับคนเก่าที่กลับเข้ามาหาคุณคะ คนนี้ถึงจะเป็นคนที่คุณชอบหรือว่าจะเป็นคนที่คุณรู้สึกดีอะนะคะ แต่คุณก็ยังเห็น ถึงความเป็นไปไม่ได้หลายๆอย่าง คือนอกจากมีความรู้สึกต่อกันอะในเรื่องของความเป็นจริงคุณแทบจะไม่เห็นอะไรเลย แล้วคนใหม่ที่เข้ามาเขารู้สึกยังไงกับคุณกุมคะ เขาชอบคุณนะเอาจริงๆ มีความชอบมีความรู้สึกถูกใจ คุณอาจจะเป็นรักแรกพบของคนคนนี้เลยก็ได้ คือเขาดูถูกใจคุณมาก แล้วคนคนนี้พอเขารู้ว่าเขาชอบอะไรหรือเขาต้องการอะไรนะ เขาจะพุ่งไปเลยหาสิ่งนั้นเลย เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะ คุณจะเห็นว่าเขามีความ ตั้งใจมากๆในการที่จะอยู่ในชีวิตของคุณมากแค่ไหน และคนเก่าที่กลับมาล่ะคะ เขารู้สึกยังไง กลับมาเพราะว่าอยากเช็คดูว่าตอนนี้คุณมีใครอยู่หรือเปล่า และอีกอย่างคือเขาอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับใครบางอย่างนะ คุณคนเก่าเนี่ย อาจจะไปคุยอะไรกับใครแล้วความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แล้วสุดท้ายก็อาจจะต้องจบกันไป ตัวเขาเลยเลือกที่จะกลับมาคุยกับคุณ เอาคำความสัมพันธ์นี้ค่ะ จบค่ะ วงจรเดิมๆ วงจรไปๆกลับๆ คุณไม่เอาอีกแล้วนะคะ คุณจะเลือกความสุข คุณจะเลือกสิ่งดีๆ หรือว่าคุณจะเลือกทางที่สดใสให้กับตัวเอง ไพ่ขึ้น Choose a new direction ฉันว่าอะไรเดิมๆคุณคงไม่เอาแล้วอะ เพราะว่าอะไรที่มันเหมือนเดิม มันก็จบแบบเดิม เพราะงั้นตัวคุณเองก็ดูจะไม่เอาแล้ว คุณดูเปิดโอกาสให้คนใหม่ที่เข้ามา แล้วยิ่งเขาชัดเจนกับคุณมากขนาดเนี้ย หรือตรงใจคุณมากขนาดเนี้ย คุณยิ่งรู้สึกดีเข้าไปใหญ่ คุณค่อนข้างเทใจไปให้คนใหม่เท่าที่ควร แล้วก็ลึกๆในใจอะ คุณกุมคุณนะรู้ว่าคุณเองอะก็ไม่ไหวแล้วแหละกับสถานการณ์ความสัมพันธ์กับคนเก่าอะที่มันไม่ work สักที ถึงจะยังมีใจถึงเขาจะยังเป็นคนที่คุณรู้สึกดีๆด้วย แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าถ้ามันยังคง เป็นอยู่ในลักษณะเดิมต่อไป คุณก็ไม่ happy นะคะเอาละค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ก็มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ เอาละค่ะสำหรับของคุณคนโสดก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับความสัมพันธ์ที่มีคนคุย หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ สำหรับในเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับราศีกุมลัคนากุมนะคะ ฉันมองว่าความสัมพันธ์ใดที่มีปัญหากันมานาน มีเรื่องให้ทุกข์ใจกันมานาน มีเรื่องที่ทำให้เสียใจเสียความรู้สึกกันมานาน หรือมีอะไรที่มัน toxic มานาน มันน่าจะต้องจบลงในเดือนนี้แล้วแหละ เพราะว่าคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้เริ่มทนไม่ได้แล้ว กับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นเริ่มรับไม่ไหว คือถึงแม้ว่าจะมีความรักหรือว่ามีความรู้สึกดีขนาดนั้น และทำให้อดทน ทำให้อดกลั้น ทำให้ยังประคับประคองความสัมพันธ์มาได้ แต่ด้วยความที่ความสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ได้มีอะไรชัดเจนในอนาคตเลย ก็เลยทำให้หนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้เลือกที่จะคุยหรือว่าเลือกที่จะถามแบบเปิดอกเลยว่า เฮ้ยสรุปแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหน เราทั้งคู่กำลังจะเดินไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่า เราทั้งคู่กำลังที่จะไปสู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนหรือมันจริงจังกว่านี้ไหม เพราะว่า ดูแล้วความสัมพันธ์เนี้ยไปๆกลับๆกันหลายครั้ง หรือว่ามีปัญหาอะไรที่ทำให้แบบจะต้องหยุดชะงัก จะต้องหยุดคุย หรือว่าจะต้องมีอะไรที่มันทำให้หนักใจอะไรเงี้ยอยู่บ่อยครั้งนะคะ ก็เลยมีคำถามนี้ขึ้นมานะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณกุมภ์ที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นยังไงอีก episode นี้ฉันบอกเลยอึดอัด กับเรื่องต่างๆที่เป็นอยู่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไม่รู้จะยังไงดี ไม่รู้จะไปทางไหน ใช้ความอดทนก็แล้ว ใช้ความอดกลั้นก็แล้ว ใช้ความเงียบก็แล้วอะไรก็แล้ว อะไรใดๆต่างๆ ก็ยังดูไม่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นใน episode นี้คุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจนะคะ ว่าจะทำยังไงดี ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะคะ กุมภาพันธ์นี้ ไม่ใช่กุมภาพันธ์นี้ขออภัย กรกฎาคมนี้ ชาวราศีกุมลัคนากุมคุณจะรู้สึกยังไง กับ คู่กรณีของคุณคะ คุณ รู้สึก ว่า เรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นต่างๆ ปัญหาใดๆต่างๆที่เกิดขึ้นที่มันบั่นทอนอะ มันทำให้คุณรู้สึกน้อยลงกับเขามาก จากเดิมที่เคยชอบมากๆจนตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่ามันก็มีความชอบน้อยลง แล้วคุณรู้สึกยังไงอีก คุณรู้สึกว่า ไม่ว่าจะพยายามกี่ครั้งอะความสัมพันธ์นี้มันดูไม่ได้ไปถึงปลายทางที่คุณอยากจะได้ หรือมันไม่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นั้น เลย ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามมากมายแค่ไหนก็ตามกับคนคนนี้ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนคนนี้อันที่จริงเขาก็มีความรู้สึกดีๆกับคุณนะ แต่ว่า เขาดูเป็นคนที่มาพร้อมกับปัญหา ดูดิ คือมาพร้อมกับปัญหาหรือมาพร้อมกับอะไรบางอย่างที่เป็นชนักติดหลัง บางคนยังไม่เลิกกับแฟนเก่าอย่างจริงจัง บางคนยังคาราคาซังกับความสัมพันธ์ใครสักคนอยู่ บางคนยังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่แบบยังจะต้องคิดหรือยังจะต้องตัดสินใจ เช่น เป็นปัญหาชีวิตของตัวเองที่มันยุ่งวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยที่จะต้องตัดสินใจ แต่คนคนนี้คือคนที่เข้ามาหาคุณด้วย พร้อมกับปัญหา ทีนี้ใน เดือนนี้ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณและยังอยากที่จะมีคุณต่อไป แนบกับปัญหาของเขาเนี่ยแหละ เขารู้ว่าเขาแบบมีปัญหาอะไรต่างๆมากมาย แต่เขาก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไปค่ะ เขาจะ take action ยังไงกับคุณคะใน episode นี้ สิ่งที่เห็นได้ชัดคือเขาจะมีคำพูดต่างๆมากมาย แต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นการกระทำหรือ action นะ จะเป็นคำพูดว่าเขายังอยากมีคุณ เขายังอยากให้คุณเป็นอย่างนั้น อยากให้คุณเป็นอย่างนี้ นู่นนั่นนี่ แต่ว่าในเรื่องของการ take action คุณจะไม่ค่อยเห็นอะไร แล้วชาวราศีกุมลัคนากุมคุณจะ take action ยังไงกับคนคนนี้คะ ในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณคงตัดสินใจที่จะจบหรือตัดสินใจที่จะพออะคือถ้าสมมุติว่าถามเขาไปแล้วแล้วไม่ได้คำตอบอะไรคุณคงตัดสินใจเอง ไม่ว่าเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเขาจะให้คำตอบหรือไม่ให้คำตอบคุณจะตัดสินใจของคุณเองว่า คุณอยากที่จะไป ต่อหรือว่าคุณไม่อยากที่จะไปต่อ กับคนคนนี้แล้วไพ่ขึ้นว่า official person นะคะคือถ้าสมมติว่าในเดือนนี้เขาไม่ได้ commit หรือเขาไม่ได้ทำอะไรให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นอ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะปลดปล่อยตัวเองออกไปจากวงจรนี้เพราะเอาจริงๆคุณก็ถูกทรมานมามากแล้วคุณก็ไม่อยากจะถูกทรมานไปมากกว่านี้ในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูของคนมีคู่กันนะคะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะของราศีกุม จริงๆแล้ว energy คล้ายๆกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเลยนะคะแต่ว่าเด็ดขาดกว่านะคะเพราะว่า จากหน้าไพ่เนี่ยสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้มีเรื่องที่ทำให้เสียใจและก็เสียความรู้สึกกันมาค่อนข้างที่จะ ต่อเนื่องยาวนานกันมาพอสมควรนะคะแล้วก็เกิดเรื่องเดิมซ้ำๆค่ะเช่นว่า ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องอะไรเรื่องนึงก็ดูจะมีปัญหาเรื่องนั้นมาซ้ำๆทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ทะเลาะกันเรื่องเดิมอยู่ซ้ำๆนะคะ ก็ทำให้เกิดความทุกข์ใจซ้ำๆกับเรื่องเดิมๆมาตลอดไม่ว่าเรื่องนั้นจะคืออะไรก็ตาม ในอดีตที่ผ่านมาในความสัมพันธ์นี้มีหนึ่งคนที่ยอมหรือว่ามีหนึ่งคนที่ อยากที่จะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์เพราะขึ้นชื่อได้ว่าเราทั้งคู่ก็คบกันแล้วก็ตกลงกันแล้วก็ตัดสินใจแล้วว่าจะคบหากันจะอยู่ด้วยกัน จะศึกษากันหรืออะไรกันก็พยายามอยากจะทำให้ดีที่สุด ด้วยความรักและความรู้สึกดีแต่ว่าพอมันเกิดเหตุการณ์ที่แย่ๆมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็สะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกที่ว่าอยากจะอดทนก็เริ่มน้อยลง บางคนนะคะมีความรู้สึกว่าอดทนทำไปทำงานในความสัมพันธ์เนี้ย ก็ดูไม่มีอะไรดีขึ้นมา เขาไม่ได้เห็นคุณค่าหรือเขาไม่ได้เห็นความอดทนเขาไม่ได้เห็นความพยายามอะไรใดๆของเราเลย นะคะเขาไม่ได้จะแก้ไขหรือจะอะไรเราพยายามทำอะไรเราก็ได้แต่พยายามทำมันอยู่อย่างนั้นพยายามที่จะอดทนยังไงก็ยังพยายามที่จะต้องอดทนอยู่อย่างนั้น จนวันนี้ความอดทนมันหมดสิ้นแล้วค่ะ นะคะคนที่เคยรอคนที่เคยพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เลือกที่จะไม่ประคับประคองแล้วอะเลือกที่จะจบแทนเพราะว่ามันหนัก มันเหนื่อย มันรู้สึกว่า มัน ดูยากที่จะพัฒนาหรือว่าจะปรับอะไรหลายๆอย่างให้มันดีไปมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณนะคะ คุณกุมนะคะคุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณคะในเดือนกรกฎาคมนี้ คุณยังรักอยู่นะคะยังรักคนคนนี้อยู่ยังมีความรักอยู่ตรงนั้นค่ะ แต่ว่า ในวันนี้คุณอยากที่จะเอาความรักตรงนั้นอะมาให้กับตัวเองบ้าง คุณรักเขามานานมากพอแล้ว คุณพยายามในความสัมพันธ์นี้มามากพอแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณสูญเสีย ความเป็นตัวตนหรือว่าความรักตัวเอง อะไรไปหลายอย่าง คุณอยากที่จะเอาพลังงานนั้นอะมาให้กับตัวเองบ้างในตอนนี้ เพราะคุณรู้สึกว่า รักไปเจ็บไปแบบนี้มันไม่โอเค และเขาล่ะคะ คู่ของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาเองก็ยังคงมีความรักคุณอยู่เช่นกัน แต่เรื่องบางอย่างของเขาอะนิสัยบางอย่างของเขาอะบอกตามตรงนะเขาก็รู้ตัวว่าเขาไม่สามารถปรับได้หรอก เรื่องที่เราทะเลาะกันแล้วถ้ามันมาจากเขาอะเขาก็ปรับให้เราไม่ได้เขาก็แก้ไขให้เราไม่ได้ เพราะเขา รู้สึกว่า มันยาก คุณกุมคุณจะทำยังไงคะกับเขาต่อไป อะไรที่คุณลังเลตัดสินใจมานานนะคะ คุณจะตัดสินใจ คุณเลือกที่จะ อย่างน้อยๆอะคุณขออย่างเดียวคือคุณขอเลือกที่จะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่มันวุ่นวายหรือว่าสถานการณ์ที่มีปัญหาอีกแล้ว เขาจะทำยังไงคะ เหมือนคุณอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์กับคนที่ไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไร หรือไม่กล้าที่จะออกความคิดเห็นหรืออะไรใดๆเลย ไม่กล้าสื่อสารไม่กล้าอะไรใดๆสักอย่าง เพราะฉะนั้นในวันที่คุณจะจากไปตัวเขาเองก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอกค่ะ นอกจากมองคุณจากไป ทั้งๆที่เขาเองก็เจ็บนะ เขาเองก็รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีนะ แต่เขาก็ดูจะไม่ได้ทำอะไรเลย ขอเอาคำในความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ อะไรที่อดทนมานานนะคะ มีเกณฑ์ที่ว่าจะจบสิ้นแล้ว มีเกณฑ์ที่จะปลดปล่อย ตัวเองเป็นอิสระ แล้วหลังจากนี้ก็ให้เป็นเรื่องของครามาหรือว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมนะคะ ในการที่จะทำงาน เพราะว่าดูแล้วสถานการณ์นี้มันก็ไม่ได้จบแค่เนี้ย ใครทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้นหลังจากเนี้ย ถ้าเขาเคยไม่ซื่อสัตย์กับคุณนะท้ายที่สุดเขาจะเจอในแบบเดียวกัน ถ้าเขาเคยทำร้ายคุณมามากๆในวันนี้ที่คุณเดินจากไป เขาเองนั่นแหละที่จะเป็นคนเสียใจ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เจอสถานการณ์ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะของชาวราศีกุมลัคนากุมก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอขอบคุณสำหรับ Subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ดูดวงส่วนตัว Mid Year Sale นะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ หมดเขตวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ค่ะ นะคะเอาละค่ะ เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ